แถวนี้จะเป็นสีลมซอย2เนาะพี่น้อง สีลมซอย2กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดี FC บ่าวจุนสู่ผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวจุนจะพามาเดินชมถนน บริเวณแถวถนนสีลมเนาะพี่น้องหรือว่าแถวบริเวณสถานีศาลาแดงเนาะ BTS ศาลาแดงเนาะ กะบ่าวจุนก็เห็น หลายช่องมารีวิวเนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่แถวถนนสีลมเนาะเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวจุนจะพาเดินชมบรรยากาศช่วงกลางวันเนาะพี่น้อง ตอนนี้แบบเดินลุยแดดเลยนะ <laughs> แถวถนนสีลมจะมีหยังให้ชมแน่เนาะพี่น้องก็รอติดตามชมนำกันเนาะเดี๋ยวบ่าวจุนก็จะพาชมไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย แถวนี้บ่าวจุนบ่แน่ใจพี่น้องว่าเป็นถนนสีลมซอย5หรือซอย4เนาะ น่าจะซอย4นี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะบรรยากาศช่วงกลางวันก็แถวนี้แบบ เป็น ผู้คนก็หลายเนาะพี่น้องเดิน เพราะว่าเป็นย่านที่แบบใกล้ BTS แล้วก็เป็นย่านที่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวเนาะ นี่บริเวณเพิ่นก็จะมีการขายของ เท่าที่สังเกตเห็นก็คือเพิ่นเฮ็ดทางฟุตบาทใหม่เนาะพี่น้อง ย่านนี้เดี๋ยวบ่าวจุนมีโอกาสจะพามาเดินช่วงกลางคืนเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวจุนจะพามาชมย่านถนนสีลมช่วงกลางคืนน่าจะคึกคืนกว่านี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าเราเห็นร้านอาหารร้านค้าร้านขายในซอยนี้ คือสิคักเพราะว่าเพิ่นจะมีติดไฟตลอดสายเลยเนาะ เดี๋ยวว่างๆพี่น้องรอติดตามชมเนาะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเนาะพี่น้องก็ฝากเป็นกำลังใจให้สองของบ่าวคำจุนเด้อ สำหรับถนนเส้นนี้ก็จะมี รถเมล์หลายสายผ่านอยู่เนาะพี่น้อง ก็จะมีป้าย รถเมล์อยู่ตรงนี้เนาะ ก็มี1576 77 115ก็ผ่านเนาะ สาย77ในวิ่งประจำเลยโซน ด้านหน้าของเฮานี่ก็จะเป็น สถานีศาลาแดงเนาะพี่น้อง สถานีรถไฟฟ้าศาลาแดง BTS สามล้อกะหลายวินกะหลายย่านนี่ เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นขาย ถนนสีลม มาดูมาเบิ่งร้านเหล้าไว้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวสงกรานต์เจอกันถนนสีลม <laughs> สงกรานต์บ่าวคำจุนสิมาแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย สันเพิ่นสิจัด สงกรานต์ปีนี้เนาะ ขอให้จัดเด้อพี่น้อง บ่ได้จัดมา 3-4 ปีแต่ปีนี้อาจจะจัดหนักจัดเต็ม บริเวณนี้เพิ่นก็จะมีการแบบขายของเนาะ กางเกงช้าง กางเกงช้างนี่ มีทุกที่เลย เป็นสินค้ายอดฮิตเลยนะ เป็นสินค้ายอดฮิตเมืองไทยไปแล้ว สีลม ครับผม สีลมอาจจะคึกคืน สงกรานต์นี้เจอกันเด้อ FC มาสามารถมาเล่น สงกรานต์ถนนสีลมได้เด้อพี่น้องเห็นบ่าวคำจุนก็ทักทายแหน่เด้อ กางเกงช้าง สงสัยเพิ่นเฮ็ดทางเข้าใหม่ต้อนรับสงกรานต์ปีนี้ แถวนี้จะเป็นสีลมซอย2เนาะพี่น้อง สีลมซอย2เขตบางรัก นี่เป็นที่นั่งพักผ่อน สามารถนั่งได้นี่เนาะพี่น้อง น่าจะนั่งได้เพราะเพิ่นเฮ็ดให้นั่งหน้าห้างเพิ่นเนาะ ถ่ายไปเรื่อยเลย <laughs> บ่มีจุดหมายเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ เน้นบรรยากาศซะ เพิ่นเฮ็ดทางเข้าใหม่เนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดตั้งแต่เมื่อใดเนาะ ถนนสีลมอันนี้จะเป็น แยก สะพานไทยญี่ปุ่น เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวคำจุนเดินทางขึ้นมาบนสถานี จุดจำหน่ายตั๋ว รถไฟฟ้า ศาลาแดงเนาะบ่าวคำจุนสิข้ามไปถ่ายฝั่งตรงกันข้ามเนาะพี่น้อง ฝั่งตรงกันข้าม กับที่บ่าวคำจุนเดินเมื่อกี้นี่เนาะ ศูนย์การค้า สีลมคอมเพล็กซ์ สามารถแบบเดินทะลุเข้าไปยังห้างได้เลย นะ รถโล่งเลยมื้อนี้ รถบ่ค่อยติดขัดปานใดเนาะ สามล้อเต็มเลย ครับ ฝั่งนี้ก็มีสามล้อแน่นเลยเนาะ สีลมคอมเพล็กซ์ รถเมล์ที่ผ่านก็จะมีเนาะพี่น้องป้ายเพิ่น ผ่านหลายสายอยู่ เดี๋ยว มีโอกาสเนาะพี่น้องบ่าวคำจุนจะพามาเดินช่วงกลางคืนเนาะ ถนนสีลมยังบ่เคยเดินกลางคืนจักเทื่อ บรรยากาศคือสิมีแต่นักท่องเที่ยวเต็มเลย เท่าที่สังเกตเห็นเพราะว่ามีร้านค้าร้านอาหารร้านกินดื่มหลาย ฝั่งนี้จะเป็นสีลมซอยหนึ่ง สีลมซอยหนึ่ง ร้านสไตล์แบบนี้อยากออกเป็นร้านสไตล์อาหาร ญี่ปุ่น <laughs> แดดแจ่มเลยพี่น้องเอ้ย บ่าวจุนลุยเดี่ยวลุยแดดเลยมื้อนี้ อ๋อฝั่งนี้เพิ่นมีขายของเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเป็นตลาดหยังเนาะ อยู่ตรงถนนสีลมซอยหนึ่งพอดีเลยโอ้เดี๋ยวพา FC เดินชมย่านนี้ก่อน คือครึกครื้นดี เพิ่นขายของเต็มเลยอะ ร้านอาหารก๋วยเตี๋ยว พู้นเด้อพี่น้อง ยาวไปพู้นเลย เดี๋ยวเดินชมโซนนี้ก่อน นี่เป็นร้านก๋วยจั๊บสีลมเจ้าเก่า คือสิมีแต่บ้านบ่าวคำจุนมาขายแถวนี้ <laughs> นี่ พู้นเด้อพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดขายจนยาวเลยว่ะ นี่สามารถแวะมาเดินได้เนาะ ศาลาแดงซอย 2 หรือว่าสีลมซอย 1 เดินทะลุมาหากันได้เลย บ่าวคำจุนสิเดินกลับคืนก่อนพี่น้อง เดินกลับคืนไปยัง BTS แล้วเด้อบัดนี้ งานนี้เป็นแบบใกล้ห้างเนาะ เพิ่นเลยมีการขายอยู่แถว เพิ่นมาซื้อกินหลาย ทอดมัน ทอดมันข้างทาง โรตีไส้มะพร้าว โอ้โห น่าอร่อย ไส้มะพร้าวอ่อน โรตีไส้มะพร้าวอ่อน โซนนี้ก็น่าเดินเด้อพี่น้อง อาหารตามสั่งก็มี กาแฟสด นมสด มีทุกอย่าง นี่ อยู่ตรงถนนคอมแฟก เอ้ย ถนนอิหยังนี่พี่น้อง กะสำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวคำจุนกะพามาชมแถวถนนคนเดินสีลมเนาะพี่น้อง ช่วงกลางวันเนาะ กะบ่าวคำจุนกะบ่มีหยังหลายเนาะ ในคลิปนี้กะฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของเฮาแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ กะสำหรับคลิปนี้บ่าวคำจุนกะสิได้จบไว้เพียงส่ำนี้เด้อ กะขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุนช่องของบ่าวคำจุนมาโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายเฮากะขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อ